จะทำยังไงแต่ดากลับมามองว่าดาเคยเห็นนะว่าสายลับปปช.
อืม
หรืออะไรสักอย่างของโครงการปปช.เนี่ยฮะภาพดาของสายลับปปช.คือคนที่ทำงานให้ปปช.แต่ไม่ต้องให้ใครรู้ว่าคนนี้ทำ แล้วคนคนนี้ไม่ต้องออกมาบอกด้วยว่าเอ้ยฉันทำงานนี้นะของปปช.
อืม
เป็นเหมือนกับงานลับ แล้วคุณก็มีหน้าที่แต่ว่าคุณสมมติเราศึกษางานสักชิ้นหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เราสามารถที่จะรับงานนี้ปปช.มาแล้วเราสามารถบอกปปช.ได้ว่าปปช.คะ ฉันต้องการเอกสารนี้เพิ่มฉันต้องการนี้เพิ่มต้องการนี้เพิ่มคุณเอามาเลยคุณมีสิทธิ์เรียกร้องเอกสารเหล่านี้มาให้ support ให้คนกลุ่มนี้ทำงาน
อืม
แล้วพอจบงานเสร็จเป็นงานของปปช.ปปช.ไปไม่ต้องให้ใครรู้เลยว่าคนเหล่านี้ทำงานให้ปปช.
อยากให้เกิดอย่างนี้เพื่อ
อย่างนี้ฮะ คือดารู้สึกว่ามันจะได้ไม่ ฝ่ายที่ถูกตรวจสอบจะได้ไม่รู้ไงคะว่าเอ้ยใครทำเรื่องนี้ใครทำเรื่องนี้ใครดูแลเรื่องนี้ใครดูแลเรื่องนี้ อะไรอย่างเงี้ยแล้ว ก็คือเป็นแต่ว่าต้องคนที่ทำนี่ต้อง ชาตินะ
คงจะมีประเด็นเล็กๆคนก็จะถามย้อนไปอีกว่าแล้วสายลับของภาคประชาชนเนี่ยนะไว้ใจได้หรือเปล่าที่คำถามเราไม่โกงเอาเท่าไหร่อาจจะลามไปที่สายลับปปช
ไม่คือว่า
แต่ไม่เป็นไรนะคะนี่คือแซวกันว่า
ค่ะอันนี้เป็นแบบ เรารู้สึกว่าแต่ที่สำคัญที่ดาบอกคือคนนี้ต้อง
ค่ะ
โอเคนะ
นั่นน่ะสินะ
ไม่ทุจริตนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดอย่างนั้นค่ะ
ยังมีหวังนะคะ คุณปรีดาค่ะ ในฐานะ สรุปบทเรียนตรงนี้ค่ะ ทำยังไงดีภาคธุรกิจบทบาทที่ดูเข้าไปอย่างเอาจริงเอาจังกว่านี้ค่ะ
วิธีการ corruption เชิงนโยบายที่พาพวกธุรกิจใหญ่เข้าไป ร่วมด้วยเนี่ยนะฮะ ทำให้ค่านิยมหลักเนี่ย ของสังคมเนี่ยล้มเหลวเนี่ย หมายถึงอะไร หมายถึงผู้บริโภค นะฮะหมายถึงคนในประเทศแรงงานอะไรต่างๆนานาเนี่ย
ค่ะ
จะไม่มี ค่านิยมที่จะมาสร้างผลผลิตที่ถูกต้องให้กับประเทศอีกต่อไป อย่างคำพูดที่ว่าโกงหน่อยก็ไม่เป็นไรขอให้ทำงานอะไรต่างมันไม่ได้
ขอให้เหลือมาบ้าง
มันไม่ได้
ค่ะ
นะครับค่านิยมอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้คุณก็ทำงานคุณก็ ตลอดเวลาคุณก็มีโอกาสคุณก็พยายามที่จะหลบเลี่ยงอะไรแต่จริงๆคิดว่าธุรกิจเพื่อสังคมเนี่ยนะฮะที่เป็นระดับกลางระดับย่อยที่เสียเปรียบนะครับตอนนี้จะต้องรวมตัวกันแล้วก็จะต้องสู้กลับ ไม่งั้นสังคมก็จะ ล่องลอยไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ในลักษณะที่เป็น failed state ผมพูดถึงเรื่องบัญญัติ 10 ประการเมื่อสักครู่นี้นะฮะมันมีแรงผลักดันจากข้างนอกอยู่แล้วสหประชาชาติเห็นปัญหานี้มาก
ค่ะ
จับพวกธุรกิจใหญ่ๆทั้งหลายเพราะเอิญผมก็เป็นพวกคนที่ถูกจะจับไปเซ็นด้วยนะฮะ ผมเป็นคนเซ็นคนแรกจากประเทศไทย เมื่อวันที่ 24 มิถุนายนเนี่ยเซ็น 3,000 เนี่ย 3,000 คนที่นิวยอร์กบอกว่า บัญญัติ 10 ประการที่พวกคุณได้ปฏิบัติมาใน 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะซึ่งจุดสำคัญที่สุดก็คือเรื่อง corruption พวกคุณห้าม corruption นะครับ จากนี้ไปเนี่ยเรามีข้อ อันที่11เพิ่มขึ้นมาคือว่าคุณทำธุรกิจในอนาคตเนี่ย คุณจะต้องทำให้มันเกิดความยั่งยืนต่อสังคมขึ้นมา
ค่ะ
คุณจะต้องดูแลชุมชน คุณจะต้องดูแลผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหลาย เพื่อจะให้ธุรกิจที่คุณทำอยู่นั้นเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียเหล่านั้น ผู้ที่ส่วนได้ส่วนเสียคืออะไร
ค่ะ
ก็คือ ผู้บริโภค ชุมชน
ค่ะ
นะฮะสังคมโดยทั่วไป
อืม
นี่อันนี้มันถูกเซ็นเอาไว้เป็นอย่างนั้นเลย เพราะฉะนั้นต่างประเทศเนี่ยนะฮะประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเขาคิดอย่างนั้นแล้ว เมื่อเขาเป็นอย่างนั้นเนี่ยเมื่อเซ็นเอาไว้แล้วเนี่ยพอเซ็นแล้วเนี่ยมันชื่อมันไปหลาอยู่ บนเน็ตใช่ไหมฮะ นี่ถ้าเราทำอะไรผิดเนี่ยก็จะมีคนประจานเรา ส่วนมากก็คู่แข่งประจานเราใช่ไหมเขาก็จะเน็ตขึ้นไปประจานเราใช่ไหมครับเราก็เลย
ค่ะ
ต้องทำอะนะฮะ
อย่างน้อยก็เป็นแรงกระตุ้นนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีแรงจากข้างนอกกระตุ้นเราอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเราที่อยู่ข้างในเนี่ยตอนนี้
ค่ะ
โลกเนี่ยเขากำลังจะช่วยเราแล้วเพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นธุรกิจที่เสียเปรียบอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเรามีแรงช่วยจากข้างนอกอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
นั้นรวมตัวจากข้างในเนี่ยมันมีแรงเยอะ ครับ
เสียดายจังเลยนะคะความจริงมี
อาจารย์ครับอีกนิดหนึ่งครับ
เวลาจะหมดแล้วให้สั้นๆนะคะ
ครับพอดีนึกถึงที่ท่านปรีดาได้พูดถึงตรงนี้ครับ
ค่ะ
เราจริงๆแล้วเรามียุทธศาสตร์ชาตินะครับจริงๆเราก็ได้พยายามร่วมกับทาง
อืม
องค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ แล้วก็
อืม
ของอาจารย์จุรีด้วยนะครับ
ค่ะ
วันที่ 10-13 เนี่ยครับที่เราจะจัด วัน การประชุมนานาชาติว่าด้วยการต่อต้านการทุจริตนะครับครั้งที่ 14 นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะมีทางภาครัฐก็คือท่านนายก แล้วก็ทางปปช.แล้วก็ทางภาคเอกชนจะขึ้นไปจับมือร่วมกันว่าทำยังไงที่จะทำให้เกิดธรรมาภิบาลบรรษัทภิบาลขึ้นมาได้ครับ
ค่ะ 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 ก็เสียดายนะคะแท้ที่จริงจากประสบการณ์ของแต่ละท่านเนี่ยคงจะมีข้อเสนออะไรในรายละเอียดได้อีกมากมายแต่ว่า เน้นคิดว่าเราเห็นตรงกันนะคะเห็นตรงกันว่ายังไงก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะออกแบบกฎหมายเพิ่มเติมซึ่งมีข้อเสนอดีๆยังไงก็ต้องทำมีองค์กรที่จะต้องปรับเพิ่มมีกลไกต่างๆเนี่ยแต่เหนืออื่นใดก็คือว่าทำอย่างไรภาคประชาชนจะลุกขึ้นมาซึ่งหมายถึงทั้งภาคธุรกิจด้วยนะคะคือมุมของภาคประชาสังคมเนี่ยต้องก้าวเข้ามามีส่วนร่วมตรวจสอบตั้งแต่การทำโครงการใช่ไหมคะทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ตรวจสอบกระบวนการ บริหารงานของระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปจนกระทั่งถึงระบบราชการที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแต่เหนืออื่นใดก็อีกขั้นหนึ่งก็คือการตรวจสอบการ corruption เชิงนโยบายซึ่งคงต้องอาศัยแม้แต่อย่างเช่นนักวิชาการซึ่งอาจจะมีข้อมูลเพิ่มเติมปปช.หน่วย DSI อะไรอีกหลายหน่วยก็คิดว่าเราเห็นภาพตรงกันนะคะว่า ที่บอกว่าไม่โกงเอาเท่าไหร่เนี่ยค่ะท่านผู้ชมคะแท้ที่จริงแล้วเรายังควรจะมีความหวังเพราะว่าถ้าเราปล่อยให้คนโกงทุกระดับเนี่ยอยู่ได้ไปเรื่อยๆสิ่งที่เกิดผลกระทบเนี่ยมีตั้งแต่ผู้บริโภคทุกคนได้รับของที่แย่ลงจนกระทั่งถึงชีวิตประจำวันสิ่งแวดล้อมจนกระทั่งถึงงบประมาณมหาศาลซึ่งเป็นเงินภาษีของพวกเราเพราะฉะนั้นบนเวทียังมีความหวังแล้วก็คิดว่าท่านผู้ชมเองก็คงจะพยายามช่วยกันนะคะว่าต่อไปนี้เนี่ยต้องควบคุมตรวจสอบให้เกิดการไม่โกงแล้วเราจะเข้มแข็งเป็นเครือข่ายร่วมกันเหมือนอย่างที่หลายๆฝ่ายพูดนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณแขกรับเชิญทุกท่านนะคะ การพูดคุยจากทุกฝ่ายวันนี้นะคะเห็นข้อสรุปตรงกันเลยค่ะถ้าอยากให้ชาติเราก้าวหน้าถ้าอยากลดความเหลื่อมล้ำของประชาชนมีทางออกทางเดียวทัศนคติของทุกคนทุกกลุ่มต้องไม่โกงนะคะ สำหรับรายการสิทธิวิวาทะต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมมากเลยนะคะที่มีคำวิจารณ์มีข้อเสนอแนะมาอย่างต่อเนื่องค่ะเรายังสามารถติดต่อกันได้ตามที่อยู่เดิมที่ปรากฏที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ไม่โกงเอาเท่าไหร่สำหรับดาคือคำถามก็ดาอยากจะถามย้อนกลับไปว่าถามใคร ถ้าเกิดว่าไม่โกงเอาเท่าไหร่ถามนักการเมืองคำตอบก็คงว่ามันไม่มีขีดจำกัดเลยว่าเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ว่าถ้าคำถามนั้นถามชาวบ้านหรือว่าถามประชาชนคนในประเทศไทยผู้เสียภาษีเนี่ยถามว่าไม่โกงเอาเท่าไหร่ แต่ว่าชีวิตทั้งชีวิตน่ะ
แต่ถ้ามองให้ชัดเจนหรือใกล้กับปัจจุบันนะฮะมีมหาวิทยาลัยหอการค้านะครับเพิ่ง
ค่ะ
มีงานวิจัยออกมานะครับเข้าไปสำรวจจากนักธุรกิจเมื่อประมาณเดือน จำไม่ได้ว่าเมษาพฤษภาอะไรช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
เขาคิดมูลค่าของความเสียหายในปี 53 เนี่ยประมาณ 28,000 ล้านถึง 115,000 กว่าล้าน
ทุกอย่างที่ผมจะต้องจ่ายให้กับ นักการเมืองหรือข้าราชการไปเนี่ย ผมต้องไปเก็บกับผู้บริโภค เพราะว่าราคาสินค้าของผมมันต้องสูงขึ้นนะครับ และอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ถ้าผมไม่ต้องจ่าย ราคาสินค้าผมก็ต่ำลง
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
ผู้บริโภคก็ได้ของที่ยุติธรรม
ค่ะ
พวกผมก็ได้กำไรในสิ่งที่ผมต้องการ
อืม
จริตนโยบายมันมีแนวโน้มที่จะนำไปสู่การทำลายสถาบันประชาธิปไตยนำไปสู่การทำลายหลักนิติธรรมนำไปสู่การทำลายสถาบันอื่นเพราะอะไรครับ เพราะทุจริตนโยบายมันคือการใช้อำนาจที่ทางการเมืองท้ายที่สุดอำนาจทางการเมืองนี้จะไปแทรกแซงกระบวนการต่างๆเพื่อป้องกันไม่ให้ความผิดมาถึงตัวแนวโน้มของการทุจริตเชิงนโยบายมันจะนำไปสู่การทำลายสถาบันต่างๆโดยรวม
อืม
สังคมในบ้านเราจะเป็นสุขได้ เพราะมีตำรวจคอยบำบัดทุกข์บำรุงสุข แต่ตำรวจในอุดมคติของประชาชนจะมีจริงหรือไม่ เมื่อตำรวจละเมิดสิทธิปฏิบัติมิชอบ ประชาชนจะร้องเรียนและได้รับการตอบสนองอย่างยุติธรรมได้อย่างไร มาร่วมค้นหาคำตอบและแลกเปลี่ยนมุมมอง ในปฏิรูปตำรวจเห็นด้วยยกมือขึ้น กับรายการสิทธิวิวาทะ อังคารที่ 16 พฤศจิกายน เวลา 11:05 น.ทางทีวีไทย